สบายดีพี่น้อง สบายดีป่ะพี่น้อง ขอเสียงคนที่ถือเลขได้แล้ว อย่าลืมใจอันงวดชนงวดก่อนนะล่ะ
นี่
ข้าพเจ้าเองก็มีนามอยู่แล้วว่าหยศสวิมล ปกครองเมืองหยศสวิมลมาหลายฝ่าหลายปี จนไฟฟ้าประชาราษฎร์อยู่
เย็นเป็นสุขบ่ผู้ขา
ยังไหมคะ
อืม ไม่ยังล่ะบัด เว้ยเออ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 ระวังระวัง
เออเออเออตายเลย
ไอ้ละบัดเนี่ย พัดลมขี่ขึ้นมาอีกอ้าว มันบ่แม่นทางขี่รถเด้นี่แม่ มาเขาฟอพระองค์แม่มันยังขี่จักรยานมาคือบ่ยางมาแม่
เอามันหนี
ผู้ใดซื้อให้ มาสนะ ไม่ใช่ไหนเลยเอาไหม
โอ้
โอ้คอยมันขึ้นมาได้ที
เออ เออ
เอาความมันแข็งแม่น
แต่ว่าตอนนี้นักกกนักใจอยู่เรื่องเดียวนั่นก็คือ เมื่อไม่ได้มานี่ข้าพเจ้าเองในครับไรนักจันทีวีพร้อมลูกหอยสังออกจากเวียงจากวังคิดมาคิดไปปวดหัวน้ำอีเวอร์หัวเศร้าพี่น้อง
แม่น
หม่อมฉันจันทาถวายบังคมเพคะเสด็จพีพระเจ้าค่ะ
ความสุขจงมีแก่เจ้าจันทาเอ้ย
ขอพระทัยเพคะเสด็จพีเสด็จพีเพคะ เสด็จพีสิมัวกังวลจิตกังวลใจคิดไปคิดมาให้ยังกันเพคะในเมื่อสิ่งที่เสด็จพีตัดสินพระทัยลงไปนะมันถูกต้องที่สุดแล้วเพคะเสด็จพี
มันแมนบ่ละจันทา
แม่แล้วเพคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเพคะ ท่านหัวหลวงของเราเนี่ยก็ได้ทำนายดวงชะตาบ้านเมืองไว้แล้วนะเพคะ
ท่านโฮนเอกรัตนบุรีนี่นะ
แม่นแล้วเพคะพระองค์ ว่ามเหสีจันเทวีกรุณาของไอ้สังของมันน่ะเป็นกาลีเหมือนกาลีเมืองนะเพคะเดพีป้านั่นเลยเพคะ
ป้านั่นติจันทา
ถ้าคือในพวกมันสองคนในบ้านเมืองมาต่อไปนะ หม่อมฉันกลัวแล้วกันเพคะเดพี
กลัวอย่างไรจันทา
กลัวว่าบ้านเมืองของเราน่ะสิเกิดภัยพิบัติยิ่งใหญ่ลำจับไปแล้วเพคะเดพี
ใจเย็นๆใจเย็นๆจันทาผมมียังเกิดขึ้นดอกพีว่านะ
ใจเย็นไว้เลยเพคะเดพี พานอน อุ้ยท่านนี่เนาะ นั่ง จะมือจะม้อยสายตาว่าคิดว่าสิเว่าสิอหย่างใส่ห้อได้เป็นบ่ฮะ
ถวายบังคมพระเจ้าพระองค์
อืม
ที่ยังแม่จันท่าเพิ่นว่ามัน มันเป็นความจริงทุกประการ
เอา
ผู้ข้าเนี่ยเบิ่งมาหลายตำราแล้วเปิดเบิ่งทุกหน้าคำนวณแล้วคำนวณอีกจังไหนจังไหนจันเทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันเนี่ย ก็เป็นกาลีบ้านกาลีเมือง อยู่ไป มีแต่สิเกิดเหตุอาเพศขึ้นในภายภาคหน้า ให้เสื้อผู้ข้า ผู้ข้าเนี่ยทำได้แม่นที่สุดแล้ว
เสื้อหุ่นนะเพคะเด็ดพี่
ท่านโหน
เป็นยังไงบ้าง
ถ้าทำนายแม่นเช่นนั้นหม่อมฉันขอให้ทำนายให้เรื่องหนึ่งในบ่พระเจ้าค่ะ
เรื่องไหนครับ
เอ่อเรื่องเพ่งผาชนะใดใจดำนี่ออกมาเนี่ยอีกหนึ่งบ่พระเจ้าค่ะ
โอ้นักร้องเทาๆเลยบ่
เออเออเออ
เดี๋ยว
ฮะ
เขามันผิดแมงบ่
สีดังอยู่มัด
ดังอยู่บ่
นิดนึงมาแรกพ่อ
นิดนึงอีกโอ
เออ้
ยนี่ละ
พิษบ่โดนเนี่ย
ฮะ
พิษบ่โดน
ไม่ยัง
เอาเพลงหัวหน้าโจสิออกมาน้ำก้นอีกหายไปได้เลย
กระซังว่าแต่มันมีหนึ่ง
โอ้ย โอ้ยจะนั่นแต่ก็ท่านหอดขาเขาจะมาได้ไหม โอ้ยเนาะมันนอนเป็นไหมแม่
เอาละถนนถนนทำนายไทยทักมาแบบไหนเราก็ว่าตามถนนนั่นล่ะ
โอ้
ขอให้ไฟฟ้าประชาราชของเรามืออื่นถึงเลขสามตัวนะพี่น้องเด้อ องค์หญิง องค์หญิงองค์หญิงคือหัวสะอุกสะอุยเถอะฮะ มาล่ำบานเจ้าของ มีอย่างตอนรับเนี่ยฮะ
มีแต่ตัวกับหัวใจจ้ะ
มีแต่ตัวกับหัวใจ
นี่ละนี่ละน่าต้องการน่าอยากได้
เรารู้อยู่แล้ว ว่าเจ้ามีแนวอัดตันตันใจ มืออื่นละเด้
มืออื่นนี่ยังเพคะ
สิบหกละเด้มืออื่น
กับสิบหกเลยเพคะ
มีตัวใดในใจบอ
บ่หูเพคะ บอกบ่ได้เพคะ
ฮะ บอกบ่ได้ เหตุไฉนคือบอกบ่ได้
หม่อมฉันสิให้เสด็จแม่ของหม่อมฉันสื่อเพคะ
ว่าไง
สิให้แม่ยายหน่อยซื้อผู้เดียวน่ะติ ฮะ
เพคะ
เราบ่รู้ดอก
กระสร้าง
พระองค์สื่อบ่ถือกับเพคะ
แม่นความเรา
เจ้าเศร้าสื่อ
บ่ถือว่าสีงวดห้าแดงด่างเลย เอาละเมื่อนี้เสด็จพี่ว่าราชการเหนื่อยซะเหลือเกินพระเสด็จพี่เขาไปพักผ่อนเถาะเฝ้าไปเก่งเลข
เพคะ เพคะ เพคะเดพี
บ่
ไปถ้าเช่นนั้น ออกเดินทางเถอะ
คือบ่อาชูอาชูเพคะ
โอ้ยตายพระองค์ลืมอชุ ปฏิดาจนจำได้
มันอยากน้ำอยู่เวอร์แน่เนี่ยล่ะ
ละสายลำโขง เจ้าไหลลอง หอบหัวใจเฮาสอง ไหลลองบ่มี ทาง หอบเอาคำสัญญา หอบว่าจาตั้งแต่เขา กับเขานาน ผู้ห่างไกล
สู่เขาเด้อเสียโนนเอ้ย
และจากเมื่อไรสิได้ กลับตาวดอกคือละมา ละน้องมาคอยสัญญา อยู่ฟังโค งในวัน นี้
เอาลุกขึ้นมา
อาลูกไม่ยอมมาจอดมาก่อนน้ำกันค่ะ
บอดผู้หญิงฟ้า
จันเพ็ญเป็นงามกลางเดือนสิบสองน้ำโขงดูแสงจันทร์ส่องน้ำห้องสองฝั่งลาวไทย หงช่างงามอิตราตรึงใจใครเห็นแล้วต้องฝันไปที่ใจจะลืมไม่ลง ริมโขงลอยกระทงเสียงทายเพื่อนหญิงเพื่อนชายถูกใจไปลอยกระทงแสงไฟปลายเทียนปลายเทียนมาแววทั่วคงอาที่ทางมันคงลอยกระทงเสียงทาย
พูดนะ
สองเขาได้ตกลงหัวใจลายเรื่องระยะฟังแม่ต่อใจวางไว้คู่กันทางเดินนั้นถึงสิห่างไม่ไกลแต่ว่าทางหัวใจสิว่าไกลไปพี่ลงรถดินตาสินข้างใหญ่ฟักใหญ่ทั้งกายผู้ไว้ให้สู้แนวแต่พอไปแล้วพี่ทำไมไม่กลับมาน้องคอยสัญญาจะมาเขียนมาในนางก็หายต้องจำได้ข่าวที่นั้นกำลังเปลี่ยนใจโอ้คนใจร้ายสัญญากับใครไม่จำ เก็บความจำเมื่อนางทวนคำมาจากความเก่าอาจจากต่อเจ้ามาเป่ากระโปงกองไอ้พวกไอ้พวกไว้หัวใจกองไอ้พวกไอ้พวกไว้หัวใจไว้เพื่อนนี่ไกลไว้ใจโง่โค ลอยกระทงเสียงไทยปีเมื่อมองหาใครไม่มีไม่มีเราที่ห่วงหา ขอกระทงเจ้าจงเมตตาและไปพาใจเข้ามาสัญญารักเพียงโอ้ ทงก็ลอยลงไปแล้วอ้าวกระทงก็ลอยลงไปแล้วแล้วไหนหัวใจบอกทางทางที่ทางละวัดคงแม่น้ำแต่จำแม่นส่งไปบ่หัวใจละของชายคนนั้นให้บ้านละหัวใจโอ้ยโคกให้บ้านละหัวใจโอ้ยโคกกลับมาตกลง ริมโขง เด้อ ขอบคุณค่ะ
จากปิยพรเมืองยโส ส่งงานคอลัมน์ดี การใส่วิไลศิลป์
ดวงใจเอ๋ย